เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องพูดว่าใครเป็นคนใช้ แต่ถามก่อนว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร นะคะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย คือหลักเอาไปใช้ในการ คิดอ่านและวางแผนที่จะทำอะไรให้สำเร็จใช่หรือไม่นะถ้าท่านมีภารกิจอะไรท่านได้รับโปรเจกต์อะไรท่านมีงานอะไรท่านจะวางแผนให้สำเร็จนั้นเนี่ยท่านจะต้องคิดโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรท่านก็คิดมา แต่ไอ้เรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ ท่านเรียนอย่างนี้ท่านก็ต้องคิดถึง อะไรคือปัจจัยที่เกี่ยวข้องถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์หลายท่านรู้สึกมีโครงงานวิทยาศาสตร์จริงๆโครงงานสังคมโครงงานอะไรอย่างเงี้ยนักบริหารก็ตามเนี่ย ทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่าได้รับภารกิจหรือว่าจะต้องทำอะไรให้สำเร็จนั้นเนี่ยจะต้องมองให้รอบก่อนว่า มีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าทั้งคนทรัพยากรนะ ความรู้ เวลา นะคะ และอื่นๆพูดหลายด้านนะคะที่เกี่ยวข้องเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องเมื่อท่านเห็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องแล้วท่านก็จะต้องมองให้ออกว่า อะไร คือโอกาสที่จะทำให้งานนั้นล้มเหลวปัจจัยอะไร นั่นแหละค่ะแล้วเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ท่านก็หาทางป้องกันเพราะฉะนั้นอย่างที่หลายคนนะคะ present เอาไว้ว่ามีแผน1แผน2มีแผนนั่นคือแผนตั้งรับ เมื่อเจอสถานการณ์ นั้นๆนะคะเราจะไม่พูดว่าเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน แต่เราจะบอกว่าเจอสถานการณ์ที่เราคาดการณ์เอาไว้แล้วว่าอาจจะเกิดถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำแบบนี้ที่ท่านชื่นใจเมื่อกี้ไม่ทราบโรงเรียนไหนบอกว่าเด็กเนี่ยวางแผนเอาไว้แล้วว่าถ้าฝนตก เราจะทำอย่างไร แสดงว่าเด็กเนี่ยมองเห็นแล้วว่าเรื่องฝนฟ้าภูมิอากาศเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เกี่ยวข้องและมีความสำคัญและวางแผนเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคือ การสร้างภูมิคุ้มกัน และเกี่ยวข้องกับความรู้อย่างไรเมื่อกี้ท่านผู้อำนวยการว่า ถ้าท่านสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องแสดงว่าท่านต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นมากทีเดียวถ้าไม่รู้จะมองไม่เห็น นะคะแต่ความรู้อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ต้องมีความรู้พอสมควรทีเดียวแหละถึงจะวิเคราะห์ได้แล้วก็หาทางมองว่าแผน1แผน2แผน3คืออะไรเพราะฉะนั้นก็เห็นด้วยว่าทำอะไรแล้วเนี่ยต้องมีความรู้ให้เพียงพอถ้าไม่เพียงพอก็ขาดปัจจัยสำคัญเลยแหละในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จแต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ต้องมองถึงเรื่องของ factor นะปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะแล้ววางแผนป้องกันเสียนะคะอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็บอกให้เรา รอบคอบ เห็นบริบททั้งหมดเห็นช้างทั้งตัวเห็นหมากทั้งกระดาน นะ แล้วก็หาวิธีที่จะเดินงานที่รัดกุมนะถ้าพูดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยท่านคงพอเข้าใจแล้วว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยง่ายนิดเดียว แค่เห็นภาพทั้งหมดเห็นปัจจัยทั้งหมดแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงของแต่ละปัจจัยนั้นเท่านั้นเอง